สวัสดีวันอาทิตย์เด้อจ้ะเด้อมาเดินเที่ยวกับแฟนกับลูกเนาะ จะเดินเข้าเมือง เมืองเขาเจ้าก็อยู่ตรงนั้นเนาะนะโอ้ยสีผิด ตรงนั่นนะตรงนั้นละ เดินออกกำลังกายบรรยากาศดีเนาะจ้ะ มาพี่น้องย่างไปนำกัน บรรยากาศดีมาก เบิ่งลูกชายกับแฟน ขึ้นมาได้แล้วเด้อค่ะเด้อแต่หันอยากลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ออกกำลังกายว่าซั่นอันนี้หันบ่อ้อนนำแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้วก็อยู่แล้วอยู่เลยถ้าเพิ่นทางเทิงเนาะเพิ่นสิแข่งกันกับลูกเพิ่นบ่นั่นลูกเพิ่นแล่นขึ้นมาละ <laughs> Und, geschafft?
Ja, zum zweiten Mal bin ich hochgelaufen.
สองรอบ
Papa. Zum Schluss geht's steil.
Und?
Wie viel Schritt hast du?
105 Stufen.
100?
105.
105?
Wie viel Schritt hast du?